ป่ะ คอตะเหล่าคอตะเหล่าคอตะเหล่าไหมพรม นะคะอุ้ยสีสันชั้นผ้าดีจังเลยสะอาดสะอ้านนะคะ มีทั้งหนาทั้งบางนะลูกค้าคอเต่ารุ่นนี้นะ นี่ คอเต่าอุ้ยน่ารักจังเลยตัวเลขมันเป็นแบบคอเต่าคอปีนหรืออะไรเงี้ยลูกค้าค้ารวมกันเลยเหลือ 2,500 นะคะลูกค้านี่เปิดมาตัวแรกก็แบบคาวาอี้งานปากลูกน้องแพร zoom in เข้าไปเลย พี่คอสูงคอ เอาอย่างไหมคอปีนปีนอ่ะคอปีนนะคะรวมเลยลูกค้าที่เป็นคอเต่าที่แบบว่าคอสูงคอสั้นว่าไป <laughs> นะความมินิมอลมีอยู่แล้ว ความมินิมอลมีอยู่แล้วลูกค้านะคะตัวนี้งานสไตล์ญี่ปุ่นงานญี่ปุ่นงานญี่ปุ่นนะคะงานกันหนาวเด็กต้นไลท์ 1,950 บาทค่ะพี่มาชิตะ 1,950 นะคะ 1,950 พี่เนี่ยบางๆแบบนี้ก็มีทั้งบางมีทั้งหนานะลูกค้าอุ้ยป้ายมาแล้วป้าย Heattech ค่ะนะคะงาน Heattech ไหมพรมนี่ Uniqlo หรือเปล่า เนี่ย Uniqlo ลูกค้า Uniqlo แม่ไปดูแบรนด์ดีๆนะพลอยอาจจะแบบว่าไม่ได้ดูแบรนด์ให้ละเอียดมากนะคะพี่ขาอันนี้มาแบบว่าสกรีนชั้นผ้าให้พี่ๆดูเนาะ911 จัดโปรเดือนนี้เหลือ 2,500 ค่ะพี่วันนี้ค่าส่ง 9 บาทใครเพิ่งเข้ามาวันนี้ค่าส่ง 9 บาทตามหัวข้างบนเลยลูกค้าค่าส่ง 9 บาททั้งโกดังค่ะพี่ มาเอานะมาเอาวันนี้วันเดียวเท่านั้นโอนก่อน3 ทุ่มได้ส่งของพรุ่งนี้เลยนะคะอันนี้เนี่ยหนาๆเนี่ยหนาๆไหมพรมถักนิดนึง Uniqlo ค่ะนี่ เอาแก๊งสีดำหลบลูกค้าก่อนนี่แต่จริงๆตัวเนี้ยนะลูกค้าพลอยเคยเปิดแบบโอ้โห จริงๆโรงงานอะแม่ หมดแค่ล็อตนี้นะล็อตสุดท้าย911นะเพราะว่าโรงงานอะไม่ได้ทำแล้วพี่ตัวเนี้ยโรงงานไม่ได้ทำมาเพิ่มแล้วนะลูกค้าขาคอเต่าแจ้งกันก่อนนะพี่คอเต่าเนี่ยจะไม่ได้ทำมาเพิ่มแล้วพี่สาวถ้ายังเก็บงานของ KWE ได้อะ เก็บเลย เนี่ยน่ารักน่ารัก 2,500 บาทนะลูกค้าค่าส่งแค่9 บาทใครเอาก้อนรีวิวนะพิมพ์ดอเด็ก34ค่ะพี่ พิมพ์รหัส CF นะคะดอเด็ก34ได้เลยดอเด็ก34ค่ะ หมดแค่ล็อตนี้นะ หมดแค่ล็อตนี้นะคะพี่ๆขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะลูกรีวิวไปแล้วค่ะ นะคะดอเด็ก35กระสอบใหม่ค่ะพี่ 2,500 นะคะ เอาเป็นก้อนใหม่ได้เอาเลยพี่โปรโมชั่นเพิ่งลงโปรไปวันนี้เนาะหลายๆคนทักมาสั่งตั้งแต่ต้นเดือนก็ปล่อยราคาโปรไปแล้วแม่แต่เพิ่งได้โพสต์อุ้ยอันนี้ใหม่กริบเลย สีก็มีมินิมอลก็ได้ลูกค้าทั้งหนาทั้งบางตัวนี้งานญี่ปุ่นป้าย KWE นะคะลูกค้าค่ะโปรจาก 3,500 นะพี่เหลือ 2,500 ตัวนี้โรงงานก็เพิ่งแจ้งมานั่นแหละว่าเขาจะไม่ได้มาแล้วพี่เพราะฉะนั้น หนูจะไม่เก็บของไว้ถ้าไม่ได้มาแล้วแม่จ๋ามาเอาตอนราคาโปรนะ 2,900 ไอ้ 2,500 2,500 2,500 2,500 มาเอาตอนราคาโปรดีที่สุด คุ้มที่สุดแล้วงานไม่ได้เสียอะไรเลยแม่งานไม่ได้เป็นอะไรเลยทำไมจัดโปร นะชอบขายผิดฤดู <laughs> พวกหนูชอบขายผิดฤดูแม่ เอามาโปรให้ก่อนเพราะหนาวไม่ได้โปรแล้วลูกค้า หนาวไม่ได้มาโปรแน่นอนราคานี้ เนี่ย พวกงานแบบ งานถักอย่างเงี้ยแม่ผ้าล่องนะคะแต่ว่ารุ่นเนี้ยของ KWE อ่ะจะมีทั้งหนาทั้งบางนะ จะมีทั้งหนาทั้งบางเลยลูกค้ารุ่นหนาๆก็มีค่ะคอเต่าแบบนี้ไว้ไปเมืองนอกติดลบได้ ฮีเทคมีแน่นอนลูกค้า แบรนด์พลอยไม่ได้ดูละเอียดละเอียดให้นะลูกค้านะ แขนแบบเดฟแขนตุ๊กตานี่แขนตุ๊กตาอย่างนี้ก็มีลูกค้า สวย เดี๋ยวพลอยดึงข้างล่างๆให้ดูแม่ เคาะกระดิ่ง นี่นะ สีเขียวอุ้ยน่ารัก อุ้ย สวย นี่งานเปียอย่างนี้ลูกค้า YC ใช่ใช่ลูกค้า YC น่าอีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่แหละนะคะ YC นะช่วงหลังๆงานเกาหลีจะเป็นล็อตที่สั่งผลิตค่ะลูกค้ามันก็เลยจะช้าหน่อยนะลูกค้านะ จะค่อนข้างช้าขึ้น นะกว่าจะเต็มตู้กว่าอะไรแม่ ไม่ค่อยได้แบบว่าเหมาเขามาเหมือนทุกทีแล้วนะจะจัดมาแต่ตัวแบบว่าปังๆให้ลูกค้าเลย จัดตัวปังๆให้ลูกค้าเลยค่ะนะคะ ฮึบ สีค่ะ นี่ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยพี่ มีพวกคอแขนกุดอย่างนี้ด้วยอุ้ยขอบน่ารักจังเลยเป็นแขนกุดแล้วเป็นขอบตัวสั้นด้วยงานญี่ปุ่น ลูกค้า นี่ซิปหน้า ครอบ ตัวนี้ 2,500 ค่ะใครเพิ่งมานะลูกค้านะตัว Heattech อะหนูไม่ค่อยได้เอามาเปิดเลยลูกค้าแต่มั่นใจได้ว่าเอาไปเถอะ กระโปรง IG Panda มีค่ะพี่สิริลักษณ์สวยด้วยนะคะกระโปรง IG LW08 เหลือกี่ลูกเดี๋ยวหนูเช็คให้ว่าเหลือกี่ลูกนะลูกค้าจะได้รีบไป F กันนะบางทีแบบว่าเราชะล่าใจไงแม่ F น้อย F ทีละลูกแต่ปรากฏแบบ วนกลับมาไม่เจอแล้วตอนนี้เหลือแค่11ลูกนะคะพี่เหลืออีกแค่11ลูกนะกระโปรง IG Panda รีวิวโคตรดีเลยลูกค้ามาหวีดให้หลังบ้าน มาหวีดให้หลังบ้านน่ารักมากขอบคุณลูกค้านะหลายๆคนน่ะลูกค้าบางทีหนูลูกค้ามารีวิวให้อ่ะหนูไม่ได้มีส่วนลดไม่ได้มีอะไรให้แต่คือแบบว่าได้ใจแอดมินมากเลย <laughs> ลูกค้ามาส่งรีวิวให้อ่ะได้ใจแอดมินมากเลยคือแบบว่าเป็นกำลังใจในการทำงานมากพี่ นะวิ่งไปโรงงานวิ่งไปคุยสเปควิ่งไปอะไรกับเขาอย่างเงี้ยแล้วพอลูกค้าได้งานสวยๆไปอู้ดีใจ ชื่นใจ <laughs> ชื่นใจอันนี้ GU นะสีเขียวอุ้ยเขียวเขียวม่วงแบบน่ารักเขียวม่วงแบบกรุบกริบลูกค้างาน KWE รุ่นเนี้ยก็ยังพอมีสีสันนะมีสีสันมีอะไรอย่างเงี้ยคะไปนะคะพี่ใครสนใจลูกใหม่นะคะเดือนนี้จัดโปรเหลือ 2,000 ลูกค้า500 บาทวันนี้วันเดียวคือค่าส่ง9 บาทแต่ถ้าวันอื่นโปร 2,500 ค่าส่งจ่ายเต็มปกตินะลูกค้านะวันนี้ใครจะเอาโปรมาเลยกระโปรง IGF หลังบ้านใช่ไหมคะพี่สิริลักษณ์เอาเดี๋ยวหนูทำรหัสให้มากระโปรง IG เดี๋ยวหนูทำรหัสให้ลูกค้าเพราะว่าตอนนี้แชทหลังบ้านดีดเด้งยาวเลยนะคะแชทหลังบ้านตอนนี้ยาวเลยอุ้ยแขนตุ๊กตามาอีกแล้วสวยมากพี่ โปร 2,500 911 ใครจะเอาก้อนใหม่ F มา F มาอีกลูกค้ารุ่นนี้งานญี่ปุ่นนะลูกค้าจ๋ามันจะมีพวกสีโทนมินิมอลอะเยอะ นะคะสีโทนมินิมอล earth tone เยอะนะใครเอาลูกใหม่ดอเด็ก35ค่ะพี่ ใครเอาก้อนใหม่ลูกใหม่นะดอเด็ก35มาได้เลย นี่ สีแบบกะปิ สีโทนแบบครีมครีมมั้งไหม สีโทนครีมครีมมั้งไหม minimal earth tone เนี่ยสีเบจสีครีมสีขาวลูกค้าวิมีขนนุ่มด้วยมีแนวขนนุ่มด้วยค่ะพี่ ลูกรีวิวมีเจ้าของแล้วเนาะ นะคะใครจะเอาก้อนใหม่ลูกค้าขาดอเด็ก35 นะคะพี่ขาพี่สิริลักษณ์เอากระโปรง IG Panda นะ กระโปรง IG for fun 77 ค่ะพี่ for fun 77 ค่ะ งาน hood เท่าไหร่พี่พักวารีนาอยากดู hood อ๋อหรือว่าสนใจอยากดูตัวไหนคะพี่ hood US นะ hood US ถูกสุด1,900ค่ะพี่นะคะ ถ้าเป็น hood ฝั่งงานจีน 45 โล 2,800 ถ้าเป็น hood งานเกาหลี 5,900 ค่ะพี่ นะอาจจะต้องทักขอดูรีวิวหลังบ้านนะแม่วันนี้น่าจะไม่ได้เปิด พี่สาวคลังสินค้าปิดเขาปิดตอนนี้เหลือแต่โกดังตรงหนูแล้ว <laughs> ตอนนี้เหลือแต่โกดังตรงหนูแล้วแม่ งาน hood เอาออกมาไม่ทันเสียใจ นี่อยากได้ hood KWE มาเปิดมากเลย hood KWE อ่ะ ลูกละ 3,500 พี่ ถ้าเป็น hood ญี่ปุ่นนะ hood ญี่ปุ่นลูกใหญ่ 3,500 อุ้ยตัวนี้งานสวยนะ จะใส่เป็นคอเต่าหรือแบบปกพับอย่างนี้ก็ได้ เออ น่ารัก งานญี่ปุ่นค่ะลูกค้า นะคะ พี่พักวลีนาทักแชทเลยเพื่อความทุกรายการนะ เออทักแชทขอดูรีวิวเลยก็ได้ค่ะพี่ ทักแชทขอดูรีวิวเลย วันนี้หนูไม่ได้เอา hood มาเปิดเลยพี่ เมื่อวานเนี้ยหนูรัว hood แพนด้าอยู่นะลูกค้า ย้อนดูไลฟ์สดของเมื่อวานก็ได้ เมื่อวานมี hood แพนด้าอยู่นะคะ มี hood ถ้า hood ติดแบรนด์เยอะแพนด้า เอ้ยของแพนด้าก็ได้ แต่หลักๆงานญี่ปุ่นค่ะพี่นะคะ เสื้อสก๊อตยังเลยพี่แพรวนะคะ พี่เอ้ยไม่ใช่พี่แพรวพี่เปรี้ยวใช่ไหม ชื่อพี่ปิ๋วพี่เปรี้ยว <laughs> ขอโทษค่ะชื่อผิด อ่ะหนูโกยเลยลูกหนูโกยเลย โกยได้เลยนะคะ โกยได้เลยนี่ มีหัวใจด้วยน่ารักอ่ะเดี๋ยวหนูให้น้องๆโกยเลยลูกค้า hood ติดแบรนด์เยอะนะ KWE 601 หรือ 602 ก็ได้ ถ้า 601 5,900 คลาชายด้วยนะ ถ้าเป็นงานหญิงล้วนอยู่ที่